World Update.
ค่ะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะที่กรุงฮานอยของทางเวียดนามนะคะก็มีการมีพิธีลงนามและการประชุมระดับสูงของอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการต่อต้านอาชญากรรมไซเบอร์นะคะหรือจะต่อจากนี้ก็จะเรียกว่าอนุสัญญาฮานอยค่ะซึ่งเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มี หกสิบห้า ประเทศลงนามในอนุสัญญาดังกล่าวแล้วนะคะของไทยเนี่ยก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดีอีคุณชัยชนกชิดชอบเนอะซึ่งถือว่าเป็นการอนุสัญญานี้ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาอาชญากรรมไซเบอร์ที่เป็นก้าวสำคัญนะคะเพราะว่าใน อนุสัญญานี้เนี่ยจะแบ่งทั้งเรื่องของการต่อต้านอาชญากรรมไซเบอร์แบ่งปันความรับผิดชอบนะคะแล้วก็สร้างหลักกันในอนาคตนะคะหลังจากนี้ก็จะมีการเปิดให้ลงนามอีกครั้งที่สำนักงานใหญ่สหประชาชาติจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะซึ่งถ้ามีการเอ่อมีประเทศต่างๆเนี่ยภาคีสมาชิกเนี่ยตั้งแต่ หนึ่งร้อยสิบ ประเทศลงนามเนี่ยก็สามารถที่จะมีผลบังคับใช้ได้นะคะซึ่งอนุสัญญานี้เนี่ยคือทางอันโตนิโอ กูเตเรสเลขาธิการสหประชาชาติเนี่ยก็มุ่งหวังมากนะคะว่าเอ่อถึงขั้นกล่าวว่ามันเป็นเครื่องมือที่มีพลังมีผลผูกพันทางกฎหมายในการสร้างเสริมการป้องกันร่วมกันของเราต่ออาชญากรรมไซเบอร์มันเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือมันไม่ใช่แค่ประเทศใดประเทศหนึ่งแต่ว่าเป็นเรื่องของทุกประเทศที่ประชาชนในประเทศเนี่ยโดนร่วมกันที่บรรดาทุนไซเบอร์ทุนสแกมเมอร์เนี่ยนะคะก็เรียกว่าตอนนี้มีความเข้มแข็งไม่ต่างอะไรกับกองทัพของประเทศใหญ่ๆประเทศหนึ่งเลยทีเดียวนะคะซึ่งอนุสัญญานี้ก็จะไปเน้นการเรื่องความผิดทางอาญาของอาชญากรรมไซเบอร์อาชญากรรมหลากหลายรูปแบบนะคะอำนวยความสะดวกในการแบ่งปันฐานอิเล็กทรอนิกส์ข้ามพรมแดนแล้วก็สร้างความร่วมมือระหว่างประเทศตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะอนุสัญญานี้เนี่ยก็จะมีการเอ่อแต่มันมีข้อสำคัญสำคัญที่น่าสนใจอย่างที่บอกนะคะว่าจะเป็นกรอบการทำงานระดับโลกที่รวบรวมแบ่งปันการใช้หลักฐานอิเล็กทรอนิกส์ ก่อนนะคะว่าสมัยก่อนเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของการโอนเงินเนาะแต่ปัจจุบันมันคือการโอนคริปโตเคอเรนซีฉะนั้นเนี่ยไอ้หลักฐานทางอิเล็กทรอนิกส์เหมือนกรณีที่คุณวรภัครัฐมนตรีช่วย
ค่ะ
ว่าการกระทรวงการคลังของเราเนี่ยคือถูกเอ่อเปิดเผยว่าภรรยารับคริปโตเนี่ยคือมันต้องมีไอ้หลักฐานอิเล็กทรอนิกส์นั้นนะยืนยันว่าเนี่ยเป็นจริงนะคะคุณสังกมาซึ่งตรงนี้เนี่ยไอ้สนธิสัญญาฉบับนี้เนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องนี้เอาไว้ด้วยแล้วก็จะเป็นสนธิสัญญาที่กำหนดให้การกระทำความผิดเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมไซเบอร์เนี่ยโดยเฉพาะการฉ้อโกงออนไลน์การล่วงละเมิดทางเพศเด็กแสวงหาประโยชน์จากเด็กทางเพศออนไลน์การล่อลวงเด็กออนไลน์เนี่ยครอบคลุมด้วยแล้วก็เป็นสนธิสัญญาฉบับแรกที่รับรองการเผยแพร่ภาพส่วนตัวโดยไม่ได้รับความยินยอมว่าเป็นความผิดนะคะเพราะว่ามันมีเรื่องของทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ด้วยที่โดนล่วงละเมิดแล้วก็สร้างเครือข่ายตลอด
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคือเขาบอกเลยว่าจะไม่มีวันหยุดแล้วนับจากนี้ของความร่วมมือในการปราบปรามอาชญากรรมไซเบอร์แล้วก็ตระหนักและส่งเสริมความจำเป็นในการสร้างขีดความสามารถในประเทศต่างๆเพื่อดำเนินการร่วมมือกันนะคะที่ลุกลามอย่างรวดเร็วทีนี้ถ้าเราดูเนี่ยเรื่องของอาชญากรรมไซเบอร์ในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเห็นว่าด้านฝั่งตะวันตกของประเทศไทยเนี่ยทางกองกำลังกะเหรี่ยง บี จี เอฟ เนี่ยโอ้โหก็เล่นใหญ่นะคุณสังมาระเบิดใน เค เค Park อะไรอย่างเงี้ยนะคะบางคนก็บอกว่าไม่ใช่
อืม
เค เค Park หรอกมันเป็นแบบจุดสำรองมากกว่านะคะคือเล่นใหญ่โชว์สายตาต่างประเทศนะคะโชว์จีนด้วยเพราะว่าจีนจะเข้าไปตรวจสอบเนอะแต่เอาเข้าจริงเนี่ยอาจจะไม่เท่าไหร่แต่แน่นอนว่าบรรดาคนจีนคนต่างชาติโดยเฉพาะคนจีนคือถ้าถูกทางการจีนจับเนี่ยคุณสังมาคือไม่รอดอ่ะไม่มีการมาตรวจหรอกว่าคุณเป็นค้ามนุษย์หรือไม่ฉะนั้นก็มีการทะลักมาตามแนวชายแดนไทยด้วยนะคะอันนี้ก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าไอ้ระเบิดเล่นใหญ่เล่นโตเนี่ยก็ถึงขั้นที่ทำให้สะเก็ดเหล็กสะเก็ดปูนเนี่ย
ค่ะ อืม
ข้ามฟากมาสร้างความเสียหายในบ้านเรือนฝั่งไทยถึง สี่ จุดเลยนะคะ ตรงนี้ทาง ที บี ซี หรือว่าคณะกรรมการชายแดนของไทยเนี่ยก็ต้องส่งหนังสือประท้วงไป ขณะเดียวกันทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยนะคะ หลังจากเราเห็นที่เขาปราบปรามจุดเล็กจุดน้อยเพื่อโชว์ทางฝั่งของเกาหลีใต้นะคะ ตอนนี้เนี่ยก็ดูเหมือนยังไม่มีการดำเนินการอะไรเพิ่มเติมนะคะ แต่สภาพของไทยสิคะคุณสังกมาคะ นิวยอร์กไทม์เมื่อปลายสัปดาห์เนี่ยได้ออกรายงานในหัวข้อที่ชื่อว่าชาวอเมริกันสูญเงินหลายพันล้านให้กับกลโกงออนไลน์ได้อย่างไร
ค่ะ
แต่ระบุเลยว่ากลุ่มหลอกลวงออนไลน์เนี่ย ตั้งฐานชายแดนไทยใช้ไฟฟ้าใช้เน็ตที่เสถียรใช้สนามบินใช้ถนนจากประเทศไทยนี่แหละค่ะขนคนร่วมขบวนการค่ะและนี่ก็เป็นเรื่องเด็ดเรื่องแรกค่ะ